สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับ พบกับผมแก้วกล้า ซูเปอร์พ่อมดเข้ามาทำให้หมู่บ้าน Clash ร้อนเกินไปแล้วนะขอเปิดตัวทหารซูเปอร์ใหม่อีกหนึ่งตัว ที่จะมาดับความร้อนแรงของซูเปอร์พ่อมด ขอเสียงปรบมือต้อนรับสุนัขน้ำแข็งทหารซูเปอร์ตัวใหม่ที่มาพร้อมความเย็น จะน่าใช้กว่าลาวาฮาวขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้แล้วนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยาก เพียงเข้าเกม Clash of Clans กดไปที่ปุ่มตั้งค่าด้านขวามือล่าง เลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลย จะมีแถบเมนูบูธผู้สร้าง ให้คุณผู้ชมกดปุ่มใส่รหัส จากนั้นกรอกรหัสแก้วกล้า K L A W K L A แก้วกา จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลย จากนั้นกดส่งรหัส แล้วโค้ดนี้มันทำงานอย่างไร เวลาที่ผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้า แล้วเติมเพชร เติมแพ็กเกจ หรือบัตรทองคำ แก้วจะได้รับส่วนแบ่งจากทุกการเติมของคุณผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมา ขอบคุณจากใจจริง ก่อนที่เราจะไปชม action การโจมตี แก้วขอพามาชมข้อมูลของสุนัขน้ำแข็งกันนะครับ เราสามารถ boost สุนัขน้ำแข็งได้เมื่อเราขึ้นบ้าน สิบสอง และอัปเกรดลาวาเป็นเลเวลห้า ค่า boost อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน น้ำดำ ใช้งานได้ สาม วัน ความสามารถพิเศษของสุนัขน้ำแข็งคือเสิร์ฟแบบเย็นเจี๊ยบ การโจมตีของสุนัขน้ำแข็งและลูกสุนัขจะลดความเร็วของศัตรู เมื่อพ่ายแพ้สุนัขน้ำแข็งจะแช่แข็งสิ่งที่อยู่รอบๆ เฮ้ย น่าสนใจ นี่คือค่าสถานะของสุนัขน้ำแข็ง ถ้าเกมเปิดอัปเดต ค่าสถานะอาจมีการเปลี่ยนแปลง และนี่คือค่าสถานะของลูกสุนัขน้ำแข็ง มาชมข้อมูลที่น่าสนใจของสุนัขน้ำแข็งกันดีกว่า เป้าหมายโปรดคือป้อมพุ ประเภทการโจมตีคือเป้าหมายเดียว เป้าหมายพื้นดิน เนื้อที่อยู่อาศัย สี่สิบ ช่อง ความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบ หน่วย เวลาเราปล่อยสุนัขน้ำแข็งลงไป จะพุ่งตรงไปยังป้อมพุที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลย และเวลาโจมตีใส่ป้อมพุหรืออาวุธ เป้าหมายที่ถูกโจมตีจะช้าลงเหมือนกับการใช้กลน้ำแข็งนั่นเอง และเวลาที่สุนัขน้ำแข็งตาย จะแช่แข็งเป็นบริเวณกว้างเรียกว่าสูงสุดจะแช่แข็งเป็นเวลา สี่จุดสองห้า วินาที และปล่อยลูกสุนัขน้ำแข็งออกมาทั้งหมด สิบสอง ตัว ซึ่งลูกสุนัขน้ำแข็งก็จะทำให้เป้าหมายช้าลงเหมือนกัน แก้วคิดว่าถ้าเราเอาสุนัขน้ำแข็งใส่ไว้ในปราสาทแคน น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพราะเวลาตายสุนัขน้ำแข็งจะแช่แข็งฐานของศัตรู แถมการโจมตีของสุนัขน้ำแข็งและลูกสุนัขครับ จะทำให้ฐานช้าลงนั่นเอง มาชม action การโจมตีของสุนัขน้ำแข็งกันดีกว่าครับ มาดูกันว่ามันจะโจมตียังไง โดยสูตรที่แก้วใช้นะครับ แก้วใช้เป็นสุนัขน้ำแข็ง ห้า ตัว และบอลลูน ยี่สิบ ตัวนะครับ น้ำยาที่เราใช้ใช้เป็นน้ำยาค้างคาว เก้า ขวด เดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรนี้นะครับ มันจะจับไหม สุนัขน้ำแข็งครับ มันจะโหดกว่าสุนัขลาวาหรือไม่ หรือว่าเจ้าลาวานั่นเอง ก็จะทำการใช้คิงที่มีครับเข้าไป เราจะปล่อยคิงไปด้านขวามือ ก็ปล่อยคิงลงไปนะครับด้านขวามือ แล้วก็จะขึ้นที่ไปด้านบนเนาะ ก็จะโจมตีป้อมพูได้นั่นเอง ก็จะซัดเข้าไปครับ โอเค ถือว่าสวยเลย คิงเคลื่อนที่ไปครับ แก้วขอปล่อยเจ๊ลงไปเนาะ ทางด้านขวามือเลย ช่วยคิงโจมตี ปล่อยควีนลงไปตรงนี้เลยแล้วกัน ก็จะซัดเข้าไปครับที่ป้อมต่างๆนั่นเอง และคิดว่าจังหวะนี้นะครับ เราทำการใช้ skill หมัดเหล็กเทวดาครับเข้าไป คิงบ้าข้างครับเคลื่อนที่ไป ก็จะเจอกับควีนที่อยู่ด้านซ้ายมือ เจ๊ของเราซัดเข้าไปนะครับที่ด้านขวามือ อาจจะต้องทำการใช้ skill ชิ่งแล้วนะครับ กดไปเลย โอเคนะครับชิ่งไป ก็จะพังบริเวณนี้ได้นั่นเอง แล้ว queen เราก็หายตัวนะครับทำการโจมตีเข้าไป เจสเข้าไปนะครับ โอเค เราจะเข้าแล้วนะครับ ก็จะทำการเข้านะครับทางด้านซ้ายมือ ก็จะปล่อยสุนัขน้ำแข็งของเรานะครับลงไป สอง สี่ ห้านะครับแล้วปล่อยบอลลูนลงไป จากนั้นทำการใช้ปูเดนลงไป ปล่อยค้างคาวลงไปนะครับ หมดเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาบ้าลงไปสองขวดเลย ใช้เรือเหาะรบลงไปเลย ปูเดนของเราเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นที่ไปกัน แกคิดว่าจังหวะนี้นะครับ คิดว่าเรายังไม่ต้องใช้ค้างคาวเนาะไอ้ไม่ใช่ ใช้ skill อิทุโทนเนาะ ก็จะเก็บได้นะครับ โอเคนะครับเครื่องยิงหินถูกแช่ไปนะครับ ใช้ค้างคาวลงไป แล้วก็ใช้ skill อิทุโทนเลย บอลลูนขึ้นที่ไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สูตรนี้กับการใช้น้ำยาค้างคาว รวมทั้งการใช้สุนัขน้ำแข็งครับ เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็รอเกมเปิดครับ แล้วเรามาเล่นกัน ก็จะเคลื่อนที่ไปกันครับ บอลลูนเคลื่อนที่ไป ด้านบนครับ มีป้อมอินโฟรแต่ก็ถูกสุนัขน้ำแข็งนะครับ แช่แข็งเป็นบริเวณกว้าง ก็ถือว่าโอเคเลย เคลื่อนที่ไปนะครับ บอลลูนเคลื่อนที่ไปด้านซ้าย ค่อยๆเคลื่อนที่ไปโจมตีกับป้อมเทสลา เทสลาก็เป็นเทสลาฟาร์มนะ ถือว่าหนักหน่วงเลยเหมือนกัน ด้านล่างครับ มีเป็นสิ่งก่อสร้างเหลืออยู่ ซึ่งสุนัขน้ำแข็งนะครับ ที่เป็นลูกของมัน ก็จะทำการโจมตีอยู่นั่นเอง แกว่าถ้าเราจะเล่นครับ อาจจะต้องพกมินเนี่ยนครับมาด้วย ก็จะโจมตีได้ดีขึ้นนั่นเอง เพราะว่ากว่าที่จะ สุนัขน้ำแข็งครับ ลูกของมันครับ กว่าจะโจมตีได้ ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน อาจจะไม่ทันเวลาครับ หรือว่าจะพกมาเป็น baby dragon ครับ พ่อมด หรือว่าจะเอามาเป็นพ่อมดซุปเปอร์พ่อมดก็ได้เหมือนกันนะ ก็จะเคลื่อนที่ไปกันครับด้านล่างเลยค่อยๆเคลื่อนที่มาครับตัวขาวๆน่ารักมากๆเลยครับก็จะโจมตีเข้าไปแกชอบว่าคือไม่ว่าจะเป็นสุนัขน้ำแข็งครับหรือว่าลูกสุนัขน้ำแข็งครับมันสามารถที่จะ ทำการทำให้ศัตรูครับหรือว่าอาวุธครับ แบบช้าลงได้นั่นเองเคลื่อนที่ช้าลงครับโจมตีช้าลงถือว่าดีเลยตอนนี้เราได้มาสองดาว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบอลลูนเคลื่อนที่ช้าเหลือเกินไม่ทันลูกสุนัขน้ำแข็งเลยนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมอีกหนึ่งตาครับไปดูกันว่าตาต่อไปแก้วจะใช้สูตรอะไรกับสุนัขน้ำแข็งครับไปลุยกันเลย มาชมที่สองกันต่อครับต่อไปนี้เราจะเรียกสูตรที่ใช้สุนัขน้ำแข็งและบอลลูนว่าอะไรเราเคยใช้สูตรลาวาบอลลูนลาวาลูนกันแล้วนะครับน่าจะเรียกเป็นไอลูนเนาะก็น่าจะได้เหมือนกันโดยสูตรที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็นสุนัขน้ำแข็งสองตัวบอลลูนยี่สิบสามตัวและก็นางฟ้าครับเอาไปห้าตัวนั่นเองเดี๋ยวเรามาเล่นกันครับมาดูกันว่าเราจะโจมตียังไงก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเข้าเนี่ยเราก็ทำการเข้าด้วยการใช้คิงที่มีไปด้านขวามือก่อนเลยแล้วก็ไปควีนไปด้านซ้ายนะครับทำการใช้นางฟ้าลงไปห้าตัวเลย โอเคคิงก็จะช่วยโจมตีมาด้านซ้ายนั่นเองขอปล่อยโกเลมแข็งที่มีครับลงไป ก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับทางด้านล่างนั่นเอง คิงเคลื่อนที่ไปนะครับเคลื่อนที่ไปโกเลมน้ำแข็งอย่าเพิ่งตาย ก็จะเข้าไปนะครับทางด้านขวามือ คิงไปด้านขวาครับโกเลมน้ำแข็งแช่แข็งเป็นบริเวณกว้างครับใส่เข้าไปใช้ skill มาเหล็กเลย ก็จะเคลื่อนที่ไปได้นั่นเอง queen ของเรานะครับขยับมาด้านขวาเฮ้ยต้องไปตรงกลางสิ ก็จะเคลื่อนที่ไปตรงกลางนั่นเอง king ของเราก็จะตายลงไปแก้วขอทำการใช้ในในบ้านนะครับที่มีลงไปก็จะปล่อยลงไปตรงนี้เลย อีกนิดนึงปล่อยลงไปเลย โอเคนะครับ queen เราก็จะโจมตีเข้าไปได้นะครับ แล้วก็เราจะเข้ายังไงต่อไปดี ขอรออีกนิดนึงละกัน ก็จะรอให้ queen โจมตีกับป้อม air sweeper ก่อนเลย ก็จะเข้าไปที่ป้อม air sweeper นะครับที่ด้านขวามือใช้ศิลาลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยปูเดินลงไปครับแล้วก็วิ่งไวลงไปสองคนเลย จะได้ไหมจะได้ไหม บ้านมันมันไม่ป้องกันตนเองเนาะ ก็เลยทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะโจมตีบ้านได้นั่นเอง งานอาจจะเข้าได้นะครับใช้ skill อินเตอร์โทเลย ปล่อย ice hound ครับลงไปสองตัวครับแล้วก็ปล่อย นักล่าเข้าหัวลงไปนะครับ ในบ้านที่มีปล่อยลงไปที่ queen เลย แล้วก็ทำการใช้นี่ไม่ใช้แข่งแช่ไปที่นี่เลย โอ้โอ้โอ้ อาจจะงานเข้าได้นะครับจังหวะนี้ บ้านป้องกันตนเองแล้วนะครับปล่อยเจ๊ลงไปเลย ปล่อยบอลลูนที่มีนะครับลงไป ก็จะปล่อยไปหมดแล้วนะครับใช้ล่องหนลงไปดีไหมคิดว่า ยังไม่ต้องใช้นะครับแช่แข็งไปก่อนละกัน แล้วก็จะทำการใช้ล่องหนที่มีลงไปหนึ่งคนเลย โอ้โหถือว่าแจ๋วนะครับแจ๋วแม่คนนี้นะครับเป็นอะไรที่แจ่มเลยนะครับแก้วขอทำการใช้ ควีนจะเข้าไปด้านซ้ายใช่ไหม ใช้ skill หายตัวเลยฟึบโอเค แล้วก็ล่องหนเลย แต่เวลามันจะไม่พอนั่นเองแก้วขออภัยด้วยนะครับมัวแต่ตั้งใจเล่นนะครับก็จะซัดเข้าไปนะครับทางด้านซ้ายมือบอลลูนขึ้นที่ไปนะครับเจอป้อมพ่อมดป้อมพ่อมดนี่แหละสุดแสบครับสามารถที่จะโจมตีเป็นกระจายได้นั่นเอง ควีนเข้าไปนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปเราเจอป้อมพ่อมดป้อมพูนะครับก็เลยทำให้ไม้นี้แก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้ครับแต่ก็เป็นไอเดียการเล่นนะครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับการใช้ Ice Hound ครับหรือว่าสุนัขน้ำแข็งครับสามารถที่จะหยิบมาใช้ได้เลยแล้วก็ข้อมูลอัปเดตอันนี้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตอันสุดท้ายแล้วนะครับเกมน่าจะอัปเดตเมื่อไหร่ก็น่าจะเร็วๆนี้แล้วนะครับอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือรืนนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทีมงานจะปล่อยอัปเดตเมื่อไหร่สำหรับวันนี้นะครับแก้วต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ sneak peek อันแรกเลยนะครับตั้งแต่น้ำยาขวดใหม่นะครับแล้วก็การปรับสมดุลเกมครับขอขอบคุณทุกท่านเลยครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมสามารถที่จะย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับที่แก้วได้ทำมาก็มีหลายคลิปเลยนะครับสามารถที่จะไปรับชมกันได้แล้วเรามาพบกันใหม่กับเมื่อหลังเกมอัปเดตครับแล้วพบกันสวัสดีครับ